สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกปัญญาเล็กโฮมที่รักเคารพทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 นี้ ทางคณะทำงานขอเรียนประชาสัมพันธ์พร้อมทั้งแจ้งกำหนดการต่างๆซึ่งวันนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดครับพวกเราจะประชุมนิติบุคคลเป็นครั้งแรก นะครับที่เราได้รับอนุมัติจากทางการให้จัดตั้งนิติบุคคลนะครับ กำหนดการต่างๆนั้นจะเริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกานะครับทางคณะทำงานได้กราบอาราธนา พระคุณเจ้าจากวัดบัวแก้ว มาสวดเจริญพระพุทธมนต์ในช่วงเช้าพร้อมทั้งตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอาหารคาวหวานนะครับจำนวน 9 รูปนะครับวันนั้น เมื่อเรา ได้เข้ามาชุมนุมที่นั้นแล้วเราจะมีเต็นท์ตั้งไว้พร้อมที่จะ ร่วมประชุมนะครับไม่ต้องกลัวฝนฟ้าครับ มาฟังพระสวดเจริญพระพุทธมนต์พร้อมทั้ง ตักบาตร ที่นั่นให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อเรากล่าวถวายทานกันเป็นที่เรียบร้อยเราก็ใส่บาตรพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าจะนำภัตตาหารต่างๆนั้นกลับไปฉันที่วัดนะครับ 9 นาฬิกาเราจะมีพิธี ไหว้พระภูมิเจ้าที่นะครับที่เราสักการะกันอยู่เสมอนะครับถึงช่วงเวลา 11 นาฬิกานั้นเราจะมีการลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมประชุมกัน พร้อมกันนั้นก็จะมีการออกร้านของแม่ค้าในหมู่บ้านเรานะครับที่จะนำสินค้าต่างๆมา ขายเพื่อนสมาชิกในหมู่บ้านของเราครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราอยากให้เป็นรูปธรรมครับเรามาร่วมกันทำงานนิติบุคคลของเราให้เดินไปด้วยกันอย่างมีความสุขครับมีความรักความสามัคคีเกื้อกูลต่อกัน หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ